หนังสือปลุกยักษ์ในตัวคุณ Awaken the Giant Within ของโทนี่ โรบินส์ Tony Robbins เป็นคู่มือพัฒนาตนเองที่เน้นการควบคุมชีวิตและกำหนดโชคชะตาของคุณเอง นี่คือ 8 ข้อสำคัญที่เป็นแก่นของหนังสือเล่มนี้ 8 ข้อสำคัญจากหนังสือปลุกยักษ์ในตัวคุณ 1. พลังของการตัดสินใจ The Power of Decision ชีวิตของคุณถูกกำหนดด้วยการตัดสินใจ ไม่ใช่เงื่อนไขแวดล้อม การตัดสินใจที่แท้จริง คือการผูกมัดตัวเองที่จะบรรลุผลลัพธ์บางอย่าง ไม่ใช่แค่การหวังหรือปรารถนา ให้หมั่นตัดสินใจอย่างสม่ำเสมอ เรียนรู้จากมันและคงความยืดหยุ่นในวิธีการ แต่ยึดมั่นในผลลัพธ์ที่ต้องการ 2. ใช้ประโยชน์จากความเจ็บปวดและความสุข Use pain and pleasure แรงขับเคลื่อนหลักของมนุษย์ คือ การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด และแสวงหาความสุข คุณต้องเชื่อมโยงความเจ็บปวดอย่างมาก เข้ากับการคงอยู่ของนิสัยที่ไม่ดี หรือการไม่เปลี่ยนแปลง และเชื่อมโยงความสุขอย่างมาก เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี 3. เปลี่ยนความเชื่อที่จำกัดตัวคุณ Change your limiting beliefs ความเชื่อของคุณคือพลังที่กำหนดว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ระบุและท้าทายความเชื่อที่ฉุดรั้งคุณไว้ เช่น ฉันทำไม่ได้ หรือ ฉันไม่เก่งพอ แทนที่ด้วยความเชื่อที่ให้อำนาจ empowering beliefs และเสริมความเชื่อใหม่ด้วยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ 4. ระบบการปรับสภาพประสาทสัมผัส Neuro Associative Conditioning NAC เป็นกระบวนการ 6 ขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างยั่งยืน โดยการตัดขาดรูปแบบความคิด พฤติกรรมเดิมๆ และสร้างรูปแบบใหม่ ขั้นตอนหลักๆ คือ ตัดสินใจสร้างความรู้สึกเจ็บปวด สู่ขัดขวางรูปแบบเดิม สร้างรูปแบบทางเลือกใหม่ที่ทรงพลัง ปรับสภาพซ้ำๆทดสอบ 5. ควบคุมสถานะทางอารมณ์ของคุณ Master your emotional state คุณสามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้ทันที โดยการเปลี่ยน 3 องค์ประกอบหลัก สรีรวิทยา Physiology ท่าทางการหายใจ การเคลื่อนไหวของร่างกาย การจดจ่อ โฟกัส สิ่งที่คุณเลือกจะคิด และตั้งคำถามกับตัวเอง คำศัพท์ Language Vocabulary คำที่คุณใช้ในการอธิบายประสบการณ์ของคุณ เช่น การเปลี่ยนจากโกรธมาก เป็นรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย 6. ถามคำถามที่ถูกต้อง Ask better questions คุณภาพชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่คุณถามตัวเอง แทนที่จะถามคำถามที่นำไปสู่ปัญหา เช่น ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ให้ถามคำถามที่เน้นการแก้ปัญหาและสร้างพลัง เช่น อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ หรือ ฉันจะทำอะไรได้บ้างให้ดีขึ้นในตอนนี้ 7. ค้นพบและจัดลำดับค่านิยมหลัก Discover and prioritize your values ค่านิยมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ เช่น อิสระ ครอบครัว ความสำเร็จ และทำหน้าที่เป็นเข็มทิศในการตัดสินใจ การกระทำที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยม จะนำไปสู่ความขัดแย้งและความเจ็บปวด ดังนั้นคุณต้องเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนคุณและใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับมัน 8. ตั้งเป้าหมายที่ดึงดูดใจ Set compelling goals สร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสำหรับชีวิตที่คุณต้องการ ซึ่งเรียกว่าพิมพ์เขียวแห่งโชคชะตา Blueprint of Destiny เป้าหมายที่ยอดเยี่ยมควรเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจ และรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก เพื่อสร้างแรงผลักดันให้คุณลงมือทำอย่างมหาศาล Take massive action ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำว่าคุณมีพลังภายในที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทันที หากคุณเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของการตัดสินใจ ความเชื่ออารมณ์